พระโกลเด้นบอยกลับบ้าน พิพิธภัณฑ์ The MET ส่งคืนสมบัติประเทศไทย ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิพิธภัณฑ์ศิลปะ The Metropolitan Museum of Art หรือ The Met ที่รัฐนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาได้ประกาศข่าวดีสำหรับประเทศไทย โดยส่งคืนโบราณวัตถุสองชิ้น ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกลับสู่แผ่นดินแม่บ้าน ไทย สิ่งที่ได้รับคืนมานี้คือ Golden Boy Golden Boy ซึ่งเป็นประติมากรรมสำริดกะไหล่ทองทั้งองค์และประติมากรรมสตรีนั่งชันเข่าพนมมือโดยการส่งคืนนี้ได้กำหนดไว้ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดอกเตอร์ธนงศักดิ์หาญวงศ์นักวิชาการอิสระด้านโบราณคดีระบุว่าการคืนครั้งนี้มีความสำคัญอันใหญ่ ในการศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติ โดยเฉพาะการสร้างปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาที่มีความเก่าแก่มากถึงระยะเวลากว่า สามร้อย ปีและยังเชื่อมโยงกับวัตถุโบราณอื่นๆที่พบในบริเวณเดียวกัน การคืนครั้งนี้ยังเป็นการพิสูจน์ว่าอาณาจักรเขมรโบราณอาจมีต้นกำเนิดอยู่บนที่ราบสูงโคราช ก่อนที่จะแผ่ทางฝั่งกัมพูชาเป็นการพลิกแนวความคิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของชาติ ให้ใกล้ชิดมากขึ้น นอกจากนี้หลักฐานที่เชื่อถือได้มากคือหนังสือสองเล่มของดักลาส แลดฟอร์ด Douglas เอ เจ Ledford ในหน้าค้าโบราณวัตถุ ซึ่งระบุชัดเจนถึงการพบวัตถุโบราณโกลเด้นบอยในบริเวณบ้านยางโป่งสะเดาจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นหลักฐานที่สำคัญในการกำหนดความเชื่อถือได้อย่างแน่นอน ดังนั้นการคืนโกลเด้นบอยนี้ไม่เพียงเพื่อประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังเป็นการยืนยันความเชื่อทางศาสนาและวัฒนธรรมของชาติไทยอีกด้วย ด้วยความทุ่มเทที่ของทีมงานนักโบราณคดีของไทย ทำให้ได้รับคืนโกลเด้นบอยอันมีความสำคัญมาก และเป็นการยืนยันเรื่องของอาณาจักรเขมรโบราณและวัฒนธรรม ที่นับถือได้ในอดีต